ณดินแดนหิมะขาวโพลนแห่งหนึ่งที่ซึ่งทุกอย่างปกคลุมด้วยเกล็ดน้ำแข็งและอุณหภูมิหนาวจัดมีเจ้าตุ๊กตาหิมะตัวหนึ่งชื่อว่าปุยปุย ปุยปุยไม่เหมือนตุ๊กตาหิมะตัวอื่นๆ เขาไม่ได้หลงใหลความหนาวเย็นหรือหิมะที่ปกคลุมไปทั่วเขากลับมีความฝัน ฝันที่แปลกที่สุดในหมู่บ้านหิมะ เราอยากอาบแดดปุยปุยพูดเสียงใส พร้อมเอาผ้าเช็ดตัวผูกที่เอวกับแว่นกันแดดไซยักย้ายบนหน้ากลมกลิ้งของเขา เพื่อนๆอย่างเจ้าแผนกวินป๊อกแป๊กกับหมีขั้วโลกคำถึงกับสำลักน้ำแข็ง ปุย นายรู้ไหมว่าแดดคือน้ำตาของตุ๊กตาหิมะ ใช่แล้วแค่แสงแดดนิดเดียวก็น้ำตาแตกตัวเป็นหยดเลยนะ แต่ปุยปุยไม่สนใจเขาเชื่อว่าแดดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเขาแค่ อยากรู้ว่าความอุ่นมันรู้สึกยังไง วันหนึ่งปุยปุยเลยแอบสร้างแดดจำลอง ด้วยโคมไฟแผ่นฟอยล์สะท้อนแสงและเครื่องทำลมอุ่นจากโรงเรียนเพนกวิน เขานอนแผ่ลงบนเก้าอี้ผ้าใบที่ต่อเองจากไม้กวาดกับผ้าคลุมโต๊ะ พร้อมใส่หูฟังฟังเสียงคลื่นทะเลจากมือถือหิมะ และแล้ว ติ๊กติ๊กเสียงแปลกๆดังขึ้นน้ำเริ่มหยดจากจมูกเขา อากบ เราละลาย ปุยปุยรีบกระโดดกลับเข้าไปในตู้เย็นฉุกเฉินที่แผนกวินป๊อกแป๊กเตรียมไว้ให้ ทั้งตัวสั่นแต่ก็หัวเราะขำตัวเอง โอเค แดดอาจจะไม่เหมาะกับเราจริงๆ ปุยปุยยิ้ม แต่เขาก็ยังไม่เลิกฝัน วันถัดมาเขาประดิษฐ์ห้องแดดปลอดภัย ห้องที่มีไฟสีเหลืองอ่อนเสียงนกเสียงคลื่นและลมเย็นจากพัดลม เขานอนยิ้มแฉ่งอย่างมีความสุขพร้อมป้ายเขียนว่า แดดในใจละลายไม่ได้
แม้เราจะเป็นใครอยู่ที่ไหนความฝันก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครขอแค่เราไม่ละลายใจตัวเองก็พอ